ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันหกร้อยสามสิบหก หลังจากพูดจบ มีดเจาะวิญญาณถูกแทงออกไปอย่างรวดเร็ว พลังที่ไร้รูปไร้ลักษณ์ของมีดเจาะวิญญาณ เหมือนถูกยิงออกจากหน้าไม้ยักษ์ที่มองไม่เห็น พุ่งเข้าหาคมกระบี่ที่หมุนวนอย่างรุนแรงด้วยความเร็วสูงสุด ในชั่วพริบตาที่พลังทั้งสองปะทะกัน ทันใดนั้น เกิดการระเบิดในอากาศที่อยู่ระหว่างกลางพวกเขา ต้นไม้ในรัศมีสิบเมตรที่ยังคงเขียวชอุ่มวินาทีต่อมา ใบไม้มีสีเขียวสดใสพร่างพลูลงจากท้องฟ้าเหมือนสายฝนที่หนาหนัก แรงกระแทกมหาศาลทำให้เย่เฉินและฉางเซิงปอต้องถอยไปหลายก้าวอย่างควบคุมไม่ได้ การแสดงออกของฉางเซิงปอกลายเป็นความตื่นตระหนกอย่างถึงที่สุดทันที ความหวาดผวาปรากฏบนใบหน้าของเขา แม้แต่หยุนรูเกอที่กำลังแอบเฝ้าดูอย่างลับๆจากระยะไกล ก็ยังตกตะลึงจนพูดไม่ออก ฉางเซิงปอจ้องมองไปยังเย่เฉินอย่างตะลึงงันอดอุทานเสียงดังออกมาโดยไม่รู้ตัวไม่ได้ว่า คุณ คุณก็มีอาวุธวิเศษด้วยหรือ เย่เฉินหัวเราะเย้ยหยันอย่างเย็นชา กางฝ่ามือออกเผยให้เห็นมีดเจาะวิญญาณของเขา พูดอย่างเหยียดหยาม ทำไม คิดว่ามีคุณเพียงคนเดียวที่คู่ควรกับอาวุธวิเศษอย่างนั้นหรือ ภายในใจฉางเซิงปอในยามนี้รู้สึกหดหู่ใจอย่างถึงที่สุด ดังคำกล่าวที่ว่า คนเปรียบคนก็เหมือนตาย ของเปรียบของก็เหมือนขยะก่อนที่เขาจะมาที่จินหลิง ทั่วทั้งร่างมีเพียงอาวุธวิเศษที่อิงจูให้ยืมมาเพื่อปฏิบัติภารกิจ แต่ชายหนุ่มอายุไม่ถึง สามสิบ ปีที่อยู่เบื้องหน้าเขาผู้นี้ หลังจากผ่านไป ยี่สิบ ปี ไม่เพียงเป็นผู้ควบคุมพลังวิญญาณ แต่ยังมีอาวุธวิเศษที่ไม่ด้อยกว่ากระบี่ไม้ในมือของเขา สิ่งนี้ทำให้ภายในใจของเขารู้สึกเสียสมดุลขึ้นมาทันที เขากัดฟันอย่างช่วยไม่ได้ พูดว่าไอ้หนูแม้แต่บิดาอายุสั้นของคุณก็ไม่มีอาวุธวิเศษที่ทรงพลังเช่นนี้ คุณเอามันมาจากไหน เย่เฉินพูดอย่างเย็นชา หากบอกว่าฉันหลอมกลั่นมันด้วยตัวเอง คุณจะเชื่อไหม ฉางเซิงปอรู้สึก ไอ คิว ของเขาต้อยต่ำขึ้นมาทันใด กัดฟันพูดว่า หลอมกลั่นอาวุธวิเศษ แม้แต่อิงจูยังทำไม่ได้ นับประสาอะไรกับคุณที่เป็นแค่หัวขโมยน้อยคนอ่อนผู้หนึ่ง หากไม่พูดความจริง อย่าหาว่าฉันหยาบคายขณะที่พูด ฉางเซิงปอสะบัดข้อมือของเขาอีกครั้ง คมกระบี่สองสายพุ่งตรงเข้าหาเย่เฉินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้วิธีคมกระบี่ทั้งสองเหมือนบูมเมอแรงสองตัว ที่เคลื่อนไปข้างหน้าเป็นวงโค้ง หนึ่งซ้ายหนึ่งขวาพุ่งเข้าหาเย่เฉินโดยพร้อมเพรียงกัน เย่เฉินไม่รอให้คมกระบี่ทั้งสองเข้าใกล้ ตวัดมีดเจาะวิญญาณออกไปทันที ยิงออกไปทางซ้าย ขวา และด้านหน้าของเขาสามครั้งติดต่อกันในชั่วพริบตาในเวลาเดียวกัน เขาก็ถ่ายเทพลังวิญญาณลงสู่ขาทั้งสองข้าง ด้วยพลังวิญญาณเต็มเปี่ยมเท้าทั้งสอง ทะยานร่างตรงไปข้างหน้าเข้าหาฉางเซิงปออย่างรวดเร็วถึงขีดสุด เดิมทีฉางเซิงปอคิดว่า หากเย่เฉินถูกคมกระบี่สองเล่มหนีบเข้าหาแม้ไม่อาจสังหารเขาได้แต่คงทำให้เขาเกิดการบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอนแต่กลับคิดไม่ถึงว่าการโจมตีติดต่อกันสองครั้งของเย่เฉินจะสกัดกั้นคมกระบี่สองเล่มของตนเองได้อีกครั้งมีเสียงเหมือนฟ้าร้องคำรามดังสนั่นขึ้นสองครั้งใบไม้ที่ร่วงหล่นอยู่บนพื้นนับไม่ถ้วนสั่นสะเทือนทันทีพัดพลิ้วขึ้นไปทั่วท้องฟ้า บทที่ ห้าพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ท่ามกลางวิสัยทัศน์ที่ถูกบดบังด้วยม่านใบไม้ที่เริงระบำในขณะนี้ฉางเซิงปอรู้สึกได้ถึงพลังที่รวดเร็วและแข็งแกร่งพุ่งตรงมาที่ใบหน้าของเขาทันใดนั้นเขาจึงเพิ่งตระหนักว่าเย่เฉินไม่เพียงโจมตีอย่างรุนแรงเพียงสองจังหวะเท่านั้นแต่ยังโจมตีออกมาถึงสามจังหวะและพลังไร้ลักของมีดเจาะวิญญาณสายที่สามนี้กำลังพุ่งตรงมาหาเขาอย่างรวดเร็วฉางเซิงปอถอยหลังอย่างรวดเร็วด้วยความตื่นตระหนกในขณะเดียวกันก็ส่งพลังวิญญาณไปที่สองแขนของเขาอย่างเต็มเปี่ยมปิดกั้นแขนทั้งสองไว้ที่เบื้องหน้าเตรียมพร้อมจะต่อต้านกับพลังไร้ลักนี้เดิมที่เขาคิดว่าด้วยความแข็งแกร่งของตนเองจะไม่มีปัญหาในการต้านทานการโจมตีของคู่ต่อสู้อย่างแน่นอนแต่เมื่อแขนที่กันไว้ข้างหน้าเพื่อปกป้องตัวเองปะทะกับพลังไร้ลักของคมมีดเจาะวิญญาณค่อยตระหนักว่าเขาประเมินความแข็งแกร่งของเย่เฉินต่ำเกินไปรวมถึงความแข็งแกร่งของอาวุธวิเศษของเย่เฉินได้ยินเสียงปังดังสนั่นหวั่นไหวเพียงครั้งเดียวทันใดนั้นมีแรงมหาศาลฟาดเข้าใส่แขนของเขาความรู้สึกนั้นราวกับว่ามีรถไฟที่บรรทุกของหนักเต็มขบวนพุ่งชนเขาด้วยความเร็วสูงสุดพลังวิญญาณที่ฉางเซิงปอรวบรวมไว้บนแขนของเขาอย่างเต็มเปี่ยมถูกแรงมหาศาลนี้บดขยี้จนเกือบหมดสิ้นในทันทีในตอนนี้แขนของเขาก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงราวกับว่ามันจะหักออกมาแต่นี่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดแรงกระแทกมหาศาลนี้ทำให้ร่างกายของฉางเซิงปอต้องถอยห่างออกไปอีกหลายสิบเมตรก่อนที่เขาจะทรงตัวได้ในขณะที่ฉางเซิงปอที่เพิ่งยืนทรงตัวได้อย่างมั่นคงวินาทีต่อมาเขาได้กระอักเลือดออกมาคำหนึ่งแขนทั้งสองข้างของเขาชาด้านเกือบจะไร้ความรู้สึกหน้าอกของเขาก็รู้สึกเหมือนจะแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆได้รับบาดเจ็บภายในจำนวนมากแต่ยังมีสิ่งที่ฉางเซิงปอจินตนาการไม่ถึงในขณะที่เขาบาดเจ็บจนแทบไม่อาจทรงร่างให้ยืนหยัดอยู่ได้ร่างของเย่เฉินพุ่งมาอย่างรวดเร็วมาปรากฏกายต่อหน้าของเขาเขาตื่นตระหนกจนเหลือจะกล่าวและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อต่อต้านแต่รู้สึกทั้งร่างไร้เรี่ยวแรงทันใดนั้นเย่เฉินก็สะบัดมือเข้าหาเขาก่อนที่จะได้ทันตอบโต้หูได้ยินเสียงตบดังสนั่นใบหน้าเขารู้สึกปวดแปลบเป็นเย่เฉินใช้มือเปล่าตบใบหน้าเขาอย่างแรงในความเป็นจริงขณะที่เย่เฉินพุ่งเข้ามาสามารถโจมตีใบหน้าเขาโดยตรงด้วยมีดเจาะวิญญาณหากเขาปกป้องไม่ได้ กระโหลกศีรษะเขาคงถูกผ่าแยกเป็นสองส่วนแต่หากเขาปกป้องไว้ได้เกรงว่าการโจมตีครั้งนี้ต้องฆ่าชีวิตเขาไปครึ่งชีวิตอย่างไรก็ตามเย่เฉินยังคงละทิ้งโอกาสดีที่ยากจะหาได้นี้ในการทำร้ายฉางเซิงปอเขายังไม่ต้องการชีวิตของฉางเซิงปอในตอนนี้ประการแรกเขายังคงมีเรื่องอีกมากมายที่อยากรู้และมีเพียงฉางเซิงปอเท่านั้นที่ตอบเขาได้และประการที่สองเขาไม่ต้องการให้ฉางเซิงปอตายอย่างง่ายดายเกินไปฉางเซิงปอคิดไม่ถึงว่าเย่เฉินที่รีบพุ่งตัวมาปรากฏเบื้องหน้าเขาจู่ๆก็เปลี่ยนรูปแบบการลงมือไม่ได้ใช้คาถาและก็ไม่ได้ใช้อาวุธวิเศษแต่กลับใช้มือเปล่าตบใบหน้าเขาอย่างแรงประเด็นสำคัญคือเย่เฉินใช้กำลังทั้งหมดของเขาในการตบครั้งนี้การตบครั้งนี้เต็มไปด้วยพลังวิญญาณที่ทรงพลังอย่างเต็มเปี่ยมเขาถูกตบลอยขึ้นไปกลางอากาศร่างของเขาหมุนคว้างสามรอบก่อนที่จะหล่นลงมากระแทกพื้นอย่างแรง ฉางเซิงปอปล่อยเสียงคร่ำครวญออกมาอย่างเจ็บปวดเขาเอามือปิดใบหน้าลุกขึ้นยืนตัวสั่นภายในใจเขาตอนนี้มีแต่ความโกรธเกรี้ยวจนเหลือประมาณในรอบร้อยปีที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่มีใครหน้าไหนกล้าตบหน้าเขาการตบหน้าของเย่เฉินในครั้งนี้ทำให้เขาทั้งเดือดดาลทั้งอึดอัดยิ่งกว่าฆ่าเขาเสียอีกเขาขบฟันแนบแน่นมือชี้ไปที่หน้าเย่เฉินทางหนึ่งไอออกมาเป็นเลือดทางหนึ่งถามว่าคุณคุณอายุแค่ยี่สิบเท่านั้นเป็นไปได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไรที่คุณจะทรงพลังเช่นนี้ในขณะที่กล่าวเช่นนี้เขาแอบนำไม้สายฟ้ามาถืออยู่ในมืออย่างเงียบๆถ่ายเทพลังวิญญาณลงไปหวังจะใช้สายฟ้าแห่งสวรรค์พาลงมาทำลายล้างเย่เฉินให้กลายเป็นผุยผงแค่กล่าวถึงพลังอำนาจการทำลายล้างไม้สายฟ้าสามารถเรียกสายฟ้าแห่งสวรรค์พลังนั้นแข็งแกร่งกว่ากระบี่ไม้ที่อิงจูมอบให้เขาใช้อย่างเทียบไม่ติดฉางเซิงปอโจมตีเย่เฉินด้วยกระบี่ไม้แต่ละครั้งล้วนประสบความล้มเหลวในความเห็นของเขามีความเป็นไปได้สูงที่ฝ่ายตรงข้ามอาจสัมผัสได้ถึงคมกระบี่ไร้รูปร่างที่ถูกปล่อยออกมาจากกระบี่ไม้ของเขาล่วงหน้าด้วยเหตุนี้การโจมตีด้วยวิธีนี้ไม่อาจโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้อย่างกระทันหันโดยไม่ให้คู่ต่อสู้รู้ตัวแต่สายฟ้าแห่งสวรรค์ที่เรียกออกมาโดยไม้สายฟ้านั้นแตกต่างออกไปในวันนั้นสายฟ้าแห่งสวรรค์พาลงมาทันทีโดยไม่มีข้อมูลล่วงหน้าไม่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้โต้ตอบตราบใดที่เขาโจมตีเย่เฉินด้วยสายฟ้านี้ได้ต่อให้เย่เฉินไม่ตายแต่ก็คงหลงเหลือชีวิตเพียงครึ่งเดียวเย่เฉินย่อมสังเกตเห็นเล่ห์เหลี่ยมเล็กน้อยนี้ของเขาได้แต่ในเวลานี้เขาจงใจแสร้งทำเป็นมองไม่เห็นพูดเสียดสีเขาต่อไปบอกคุณตามตรงแม้ตอนนี้ฉันจะอายุยี่สิบแปดปี แต่ฉันมีเวลาในการบ่มเพาะพลังวิญญาณยังไม่ถึงสองปีด้วยซ้ำ ฉางเซิงปอผงะจนหน้าเปลี่ยนสีไปทันที โพล่งออกมา อะไรนะ น้อยกว่าสองปีหรือ เย่เฉินยิ้มพูดว่า ไม่ผิด ไม่ทราบว่าคุณบ่มเพาะมากี่ปีแล้ว ฉางเซิงปอกัดฟัน ตอบด้วยความเจ็บใจ ชายชราผู้นี้บ่มเพาะเตามาตั้งแต่ต้น นับจนถึงตอนนี้เป็นเวลากว่าร้อยปี ไอ้หนู ต้องมีความลับอันยิ่งใหญ่ซ่อนไว้ในร่างกายของคุณ ส่งมอบมันอย่างเชื่อฟัง แล้วฉันจะไว้ชีวิตคุณ มิฉะนั้น เย่เฉินแซงถามกลับด้วยความสงสัย มิฉะนั้นทำไมหรือ หรือคุณยังจะสามารถเรียกสายฟ้ามาโจมตีฉันได้อีก ฉางเซิงปอรู้สึกว่ารูปแบบการก่อตัวในไม้สายฟ้าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ดังนั้นเขาจึงยิ้มอย่างมีเลศใน ตะโกนก้องขึ้นไปบนท้องฟ้า ไอ้หนู คุณเดาได้ถูกต้อง สายฟ้า จงมา